คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคค่ะก็กราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับเจ๊ขวัญนะ วันนี้เรามาพบกันในเกม Mahjong Way1นะทุกคน โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะไปเล่นกันเลยนะจ๊ะ วันนี้เราพกทุนมาที่ 4,890 บาทนะกับ bet 50 บาทนะทุกคน ไปเลยอย่ารีรอ ไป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  ค่ายเกมที่เจ๊ขวัญเล่นนะเป็นค่ายเกมของ PG สล็อต หรือว่า PG Soft นะอุ้ยดอกแรกมาดี ดีเลยนะทุกคน ใครสนใจอยากทดลองเล่นก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะแล้วก็เข้าไปทดลองเล่นได้ฟรีก่อนเลยนะจ๊ะเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่แนะนำเลยนะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันทุกครั้งด้วยนะคะรับชมกันเพื่อความบันเทิงเด้อไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะจ๊ะนะจ๊ะ ไปไปลูกไป ไหลไปเรื่อยๆขอแค่แตกนะไม่เกลือเป็นพอนะ กระตุ้นกระตุ้นหน่อยกระตุ้น <laughs> กระตุ้นแล้วหนึ่งเอ้ยยากสวยเลด โอ้โหเลดไม่ลงอ่ะ โหลุ้นเลดมากทุกคน ลุ้นเลดหนักมาก มาชีวิตเปลี่ยนเบ็ดกันหน่อย100 บาทไปเลยอะค่ะผม โอ้โหทุนน้อยแต่ขอเบ็ด100ได้ไหม <laughs> ไม่ค่อยสะใจนะว้าว150 180 2นะ330มันเลิศโย ไปลูก เฮ้ย scatter ลงทุกคน bet 100พระเจ้าพระเจ้าช่วยกล้วยตากพระเจ้าช่วยกล้วยอบแห้ง ไปเลย เลิศ ฟาดไปดอกแรกนะ ดอกสอง ไหลดีขนาด แต่มันยังแตกไม่เยอะนะต้องเยอะกว่านี้นะ bet 100อ่ะ มันต้องอย่างนั้นลูก840ดอกเมื่อกี้โอ้ยเลิศฟื้นคืนชีพแล้วนะเหมือนจะฟื้นคืนชีพแล้วนะ เลสมาแล้ว ยังไงก่อนสอง โอ้ยทุกคนแล้วทำไมไอตัววายทำไมมัน โอ้โหขนาดอยู่ตรงกลางนะเนี่ยไม่แจกเฉยเลย โหปกติวายถ้ามาเนี่ยคือไม่มีพลาดนะ พลาดได้ยังไงก่อน ถามจริง อ่ะเหลือ3นัดสุดท้ายสวยดอกนี้400ยังไงก่อน วาย2ตัวไม่มีพลาดโอ้โห7,800พระเจ้าช่วยเข้าตัวเขียวอ่ะ7,800อ่ะโอ้ทุกคน8,280ว่ะดอกเมื่อกี้ ยังไงก่อนล่ะอ่ะยังเหลืออีก3นัดไปต่ออ่ะ เราไปแล้วอีสันซื่ออู่เลี้ยวชีปาชิสือ ไป ฟาบดอกสุดท้ายยังไงไหล จับ จึ๊บ จุ๊บ ยังไงก่อนไหลรัว อีก เท่านี้ก็พอใจโอ้เลิศมันเลิศนะทุกคน ถูกใจเจ๊ขวัญจริง ฟาบไปฟาบไปฟืบ โอเคทุกคนอ่ะมา ทุนน้อยนะวันนี้รับกลับไป 15,117 บาทก็ภูมิใจแล้วนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับเจ๊ขวัญด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าจุ๊บๆ